แล้ววันนี้นะครับดูใครเฮงดูใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกกดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีที่ปแบบมากๆอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ ใจเย็นหน่อย แล้วก็ เด็ดเดี่ยวได้ประมาณนิดนึงแล้วก็อย่าเหวี่ยงแรงนะครับแล้วดูของจิปังเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือก ไพ่ชุดที่2มานะครับ เป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็มันก็มีที่แบบโคตรมากสุดไปเลยนะครับขอให้คุณมี mindset แบบคนสวยแบบคุณรวยหน่อย ภาพลักษณ์ดีนิดนึงพูดจาดีหน่อยนะครับแล้วดูคุณจะปังสุดยอดไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่3บ้างนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็มันก็มีดอกไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากดูดวงของด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรอบคอบหน่อย จิตใจเข้มแข็งนิดนึงแล้วก็ปล่อยว่ารักหน่อยนะครับแล้วดูคุณจะปังเอง นะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุด1 2 3อันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ที่2เด่นสุดนะครับเพราะอาจารย์เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันเลยกันโปรดกดเป้ของขวัญให้ใจด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนมานี่ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์เอ็มขงเบ้งหมอดูมินี่ สวัสดีครับ